ครับผม สวัสดีครับ วันนี้ Mindphp จะมาสอนเรื่องการเขียน ER-Diagram นะครับ ER-Diagram คืออะไรนะครับ เป็นตัวของ diagram สำหรับการออกแบบตัวของ Database นะครับ <coughs> ซึ่งมีความสำคัญมากในการออกแบบ Database ซึ่ง เราจะต้องมีการออกแบบตัวในส่วนของ diagram ตัวนี้ก่อนในในการทำ Database ทุกครั้งนะครับ เพื่อความเข้าใจง่าย เพื่อกำหนดความสัมพันธ์ แล้วก็อธิบายอธิบายความเป็นไปเป็นมาของตัวของ Database ที่เราได้มีการออกแบบมาครับ ซึ่งในวิดีโอนี้จะมาขอกะนำเสนอการเขียน ER-Diagram ของร้านค้าขนาดเล็กกันครับ โดยเราได้มีการออกแบบออกมาเป็นดังนี้ครับ ก็คือ หนึ่ง จะมีตารางของลูกค้า มีตารางของสินค้า แล้วก็มีตารางของใบสั่งซื้อและตารางบิลครับ มาเริ่มที่ตารางแรกเลยครับ ก็คือเป็นตารางลูกค้า ซึ่งเราจะมีการเก็บข้อมูลในส่วนของ Customer ไอ ดี ซึ่ง Customer ไอ ดี นี้จะเป็นในส่วนของ Primary Key นะครับ Primary Key คือ คีย์ที่ไม่มีการซ้ำกันเลยใดๆเลยนะครับ ในตาราง ก็คือตัวนี้จะไม่มีตัวไหน จะไม่มีข้อมูลชุดไหนเลยที่ซ้ำกันนะครับ เพื่อบ่งบอกว่าข้อมูลชุดนั้นเป็นข้อมูลเป็นข้อมูลของชุดไหนนะครับ ซึ่งตัวไหนที่เป็น primary key จะมีการขีดเส้นใต้ไว้ครับ อันนี้คือเป็น primary key ต่อมาก็จะมีการเก็บข้อมูลของ customer first name นะครับแล้วก็ customer last name customer tone นะครับ แล้วก็ customer gender และ customer address นะครับ ก็เป็นชื่อลูกค้า นามสกุลลูกค้า เบอร์โทรลูกค้า เพศของลูกค้า แล้วก็ที่อยู่ของลูกค้านะครับ นี่คือทั้งหมดของตารางลูกค้านะครับ ต่อมาเป็นตารางสินค้าครับ Product ไอ ดี เหมือนเดิมครับ ก็ Product ไอ ดี นี้จะเป็นในส่วนของ Primary Key ครับผม ก็จะขีดเส้นใต้เอาไว้ ต่อมาเป็น Product Name ครับ แล้วก็ Product Price แล้วก็ Product Promotion ครับตัว Product Name ก็คือชื่อสินค้าครับ ต่อไปก็เป็นราคาของสินค้าครับ แล้วก็ส่วนของ Promotion ครับผมต่อมาก็จะเป็นตารางใบสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Order ไอ ดี นะครับ Order Date Time แล้วก็ Order คิว ที วาย นะครับ Order ไอ ดี ก็คือเป็นส่วนของ Primary Key ครับผม มีการขีดเส้นใต้ไว้เป็น Primary Key นะครับ ต่อมาเป็น Order Date Time ก็คือ เป็นส่วนของเวลาในใบสั่งซื้อนะครับ แล้วก็จำนวนของสินค้าในใบสั่งซื้อนะครับ ต่อมาเป็นตารางบิลครับคือบิล ไอ ดี เป็น Primary Key ครับ แล้วก็บิล คิว ที วาย บิล Date Time แล้วก็บิล Total Price นะครับ ก็คือจะมี บิล ไอ ดี ก็คือเป็น Primary Key บิล คิว ที วาย ก็คือจำนวนของสินจำนวนของสินค้าในบิลนะครับ แล้วก็เวลาของบิล เวลาในการออกบิลนะครับ แล้วก็ราคารวมนะครับ ซึ่งหลังจากเราออกแบบในส่วนของตารางตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องมีการกำหนดความสัมพันธ์ของตารางกันครับ ซึ่งในกรณีนี้จะขอยกตัวอย่างเป็นแบบนี้นะครับ จะอธิบายไปทีละส่วนก็คือตารางลูกค้าจะมีความสัมพันธ์กับตารางใบสั่งซื้อแบบ one to many การความสัมพันธ์แบบ one to many คือจะมีส่วนหนึ่ง จะมีด้านหนึ่งที่สามารถมีอีกตารางหนึ่งได้เยอะนะครับ อย่างเช่นจะยกตัวอย่างเป็นลูกค้าหนึ่งคน สามารถสั่งใบสามารถมีใบสั่งซื้อสั่งซื้อในใบสั่งซื้อได้หลายใบนะครับ แต่ใบสั่งซื้อหนึ่งใบนะครับ จะเป็นของลูกค้าหนึ่งคนเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นความสัมพันธ์ของแบบ one to many นะครับต่อมาก็จะเป็นตารางสินค้ากับตารางใบสั่งซื้อครับ ก็จะเป็นแบบ one to many เช่นเดียวกันครับ ก็คือตารางสินค้าสินค้านั้นสามารถมีอยู่ในใบสั่งซื้อได้หลายใบนะครับ แต่ใบสั่งซื้อหนึ่งใบมีตารางสินค้าได้หนึ่งชิ้น เอ๊ะหนึ่งชนิดเท่านั้นครับ อันนี้จะไม่นับเป็นจำนวนสินค้าว่าซื้อไปกี่อันนะครับ จะนับแค่ว่าเป็นชนิดเฉยๆนะครับ ก็จะเป็นแบบ one to many ทั้งคู่ ต่อมาจะเป็นความสัมพันธ์ของใบสั่งซื้อกับตารางบิลนะครับ ใบสั่งซื้อกับตารางบิลจะมีความสัมพันธ์กันแบบ one to one นะครับ ความสัมพันธ์แบบ one to one คือจะต่างตารางแต่ละตารางสามารถมีกันและกันได้เพียงแค่หนึ่งเท่านั้นนะครับ ก็คือตารางบิลจะเป็นของตารางใบสั่งซื้อเพียงแค่จะจะมีตารางใบสั่งซื้อจะมีบิลได้เพียงแค่หนึ่งใบ และตารางและบิลก็จะมีใบสั่งซื้อได้เพียงแค่หนึ่งใบเหมือนกันครับ ซึ่งก็จะมีอีกหนึ่งแบบก็คือแบบ many to many นะครับ ก็จะไม่มีตัวอย่างในนี้ก็คือจะเป็นความสัมพันธ์แบบที่ทั้งสองฝั่งนั้นมีกันและกันได้หลายอย่างนะครับ อ่าอย่างเช่นนักศึกษาหนึ่งคนนะครับ สามารถลงเรียนวิชาได้หลายวิชานะครับ แล้วก็วิชาหนึ่งวิชาเนี่ยสามารถมีนักศึกษามาลงเรียนได้หลายคนครับผม ซึ่งเราก็ต้องเขียนให้ถูกต้องนะครับ การออกแบบตรงนี้ว่าหนึ่งอยู่ฝั่งไหน many อยู่ฝั่งไหน เพราะว่าถ้าหากว่าเราเขียนผิดนั้นจะมีผลในการเขียนลงตารางอีกทีหนึ่งครับ ว่าว่าความสัมพันธ์นี้จะมี จะมี เรื่องของการเอาข้อมูลมาอ้างอิงกันครับ ครับผมก็ต้องเขียนให้ถูกต้องครับผม ก็ สำหรับการเขียน ER-Diagram สำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ